สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้แมงกีนูนขอนำเสนอนะครับ วันนี้เราจะมา ปลูก ต้นไผ่ลวก กันนะครับ ตอนนี้ต้นไผ่ลวกก็ได้มาจากบ้านซับเดือนะครับ จะเอามาปลูกที่วิเชียรบุรี เราไปชมกันเลยครับ ก็ตอนนี้เริ่ม สายๆนะครับ วันที่ 14 สิงหาก็ขุดหลุมเตรียมไว้เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะเอา ต้นไผ่ลวกที่ได้มาจากบ้านซับเดือ เอามาลงหลุมนะครับ ก็ขุดลึกประมาณ 50 เซนนะครับ ก็ ยิ่งลึกได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ป้องกันเพื่อไม่ให้มันขึ้นโคนเร็วนะครับ ต้นไผ่ลวกตอนนี้มันก็ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ทั้งกินหน่อก็ได้ แล้วก็ ลำไผ่ของมันก็สามารถใช้ งานได้หลายอย่างหลายรูปแบบนะครับ ก็ตอนนี้จะไปหาบนเขามันก็ลำบากแล้วนะครับ ก็ ต้องนำลงมาปลูกไว้ที่ตามบ้าน พอที่จะมีที่ให้ปลูกก็ต้องนำมาปลูก ไว้ใช้งานเองนะครับ เพราะว่า จะไปตัดเอาบนเขามันก็ตอนนี้มันก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับ เพราะว่า เหตุการณ์มันก็ผ่านไปปัจจุบันนี้ บนเขาก็จะเป็นเขาหัวโล้นซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ หาไม้ไผ่ไม้ลวกพวกนี้มาใช้มันก็ลำบากแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องนำมาปลูกไว้ใช้งานนะครับ ก็ปลูกทั้งหมด 3 หลุมนะครับ เอาลงมาขอมาจากบ้านซับเดือได้3กอ3หลุมนะครับ 3หน่อเอาง่ายๆเป็นหน่อไผ่ที่ ตัดเอาลำไปใช้แล้วก็ ขุดเอาโคนมันมาเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อนะครับ ไผ่ลวกนี้จะเป็นลำสูงแล้วก็ยาวนะครับ ไม่มีหนาม ก็ปลูกไว้ใช้งานโดยตรงเลยนะครับ ก็ถ้ามัน แตกกอใหญ่พอสมควรก็จะ สามารถ กินหน่อได้ด้วยนะครับ แต่ช่วงแรกๆนี้เราก็ต้องปล่อยให้หน่อมัน ขึ้นมาเป็นต้นเป็นลำเพื่อ ให้มันขยายกอไปก่อน ก็หลังจากเตรียมหลุมเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยก็เอาหน่อมาลงนะครับตอนนี้ ตอนนี้ปลูกไว้3หลุมด้วยกันนะครับ3กอด้วยกัน ก็ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนมันก็จะติดง่ายหน่อยแต่ว่าต้นไผ่ลวกนี้มันก็ไม่ค่อยต้องการน้ำเท่าไหร่นะครับ แต่ช่วงที่เราปลูกแรกๆนี้เราก็ต้องให้น้ำเขาให้พอหน่อยเพราะว่า เป็นการฟื้นฟู กิ่งพันธุ์ที่เราได้มานะครับเอามาลงดินไว้ ก็ เอามาปลูกนี่ก็วันที่14สิงหานะครับ2567นี้เองนะครับ หลังจากหยุดวันแม่ก็พอดีมีโอกาสได้ขึ้นไปบ้านซับเดือก็ไปขอมาจากบ้าน ซับเดือนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พอเราปลูกเสร็จเราก็ต้องให้น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเดินไปหาถังน้ำก่อนนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ร้อนอบอ้าวนะครับ เพราะว่าฝน ไม่ตกมาหลายวันแล้ว แต่ก็ยังมีลมโชยอยู่นะครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็ช่วงประมาณ บ่าย 3 โมงเย็นกว่าๆนะครับแดดกำลังได้ที่เลยครับ กำลังร้อนได้ที่เลยช่วง 3 โมง 4 โมง เมฆก็น้อยนะครับวันนี้อากาศ แดดก็จ้าเชียว ก็ได้น้ำมาแล้วเดี๋ยวเราก็มาเทใส่เลยนะครับ ก็รดน้ำให้เยอะหน่อยนะครับสำหรับการปลูกครั้งแรกนี้ หนึ่งถังก็ไม่พอหรอกครับเพราะว่าขุดหลุมไว้ใหญ่มาก ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วดินมันก็เป็นดินที่ยังไม่อิ่มน้ำดีนะครับเพราะว่าฝนมันเว้นช่วงไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ เติมน้ำลงไปให้พอนะครับให้มัน มีความชื้นให้พอมันก็จะติดง่ายหน่อยนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ต้องการน้ำเท่าไหร่นะครับสำหรับไผ่ลวก มันเป็นไผ่ป่านะครับเป็นไผ่ลวกป่าที่ไม่มีหนาม ลำต้นก็ตรง สูงตรงนะครับ ก็ปลูกไว้ขอบสระนะครับตอนนี้ ได้3หลุมด้วยกัน ก็ ถ้าติดหมดนี่ก็ คงจะพอ สำหรับการใช้งานหรือบางทีถ้ามัน เป็นกอใหญ่พอก็ได้กินหน่อด้วยแหละครับ ก็ให้พี่ๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าเอามาพักไว้ประมาณ2วัน เอามาตั้งแต่วันที่12นะครับวันที่12สิงหา ก็กว่าจะได้ปลูกก็วันที่14ช่วงบ่ายแล้วเอามาแช่น้ำไว้ก่อน ช่วงนี้ก็น้ำหนึ่งถังนี่ก็เทหายไปเลยนะครับ ครับก็สำหรับการปลูก ไผ่ลวกวันนี้ก็ เสร็จลงแบบ สมบูรณ์แล้วนะครับ ตั้งแต่ปลูกจน รดน้ำให้ชุ่ม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม การปลูกไผ่ลวกของแมงกีนูนวันนี้ขอบคุณ ที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากพี่ๆกด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แมงกีนูนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาเติมอีกสักถังนะครับ เพราะว่าหลุมแรกนี่ลดลงไปนี่1ถังนี่ หายวับไปกับตาเลยนะครับสำหรับ พื้นดินที่ ฝนทิ้งช่วงมาหลายวันแล้วครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแฉะน้ำนะครับ เพราะว่า ดินมันขาดน้ำมานานแล้วนะครับ เราก็ เอาแบบให้เขาชุ่มไปเลยนะครับ ทีเดียว ครับหลังจาก 16 วันผ่านไปครับ นี่คือ เริ่มแตกกิ่งแตกใบขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับสำหรับการปลูกไผ่ลวกในครั้งนี้ ผ่านไปแค่ 16 วันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกกิ่งขึ้นมาแล้ว อีกกอนึงก็เริ่มเป็นเริ่มมีหน่อแทงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับสำหรับการปลูกไผ่ลวกวันนี้ แมงกีนูนก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ